เออ
บ่กล้าขึ้น
เออโยกโยกโยก
เอาเป็นหยังคือไปมุมนั่นขอบนั่นมามามาเฉียดแห้งเฉียดแห้งไปแล้ว กระจกกระจก สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านค่ะ
ครับผมครับก่อน
อ่ะครับเลาะ
ครับ ครับ
เอาติมครับติมได้เวลา อ้วน ได้เวลา
ครับ
ติมกล้วยติมอ้อยมาแล้วครับ อุ้ยเพิ่นอื้อออกแล้วตัวนั้น โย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 
ผีไปเลยนั่น
นั่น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 
เจ็บคน
เก็บเก็บ เอาถังออกเออเอาถังไปเก็บก่อน ปูน ไปแทงอีกแล้วแทงอีกแล้ว
สบายใจ สบายใจสบายใจ
เป็นหู้เต็มต้นเออพี่ตู้พี่ตู้พี่ตู้
อย่าเพชรอย่าเพชร อย่าไปทำพี่เขา
อย่าทำพี่ตู้นะ พี่ตู้เจ็บขา
เอเรานี่ อ่ะครับก่อนดีๆดิ ครับรอดิครับรอก่อนขอบคุณครับก่อน
เออ ผูกไว้
ตายก่อนเดี๋ยวรอ
มัดไว้มัดไว้
ดูก่อนดูเสียบปะครับเสียบปะ
เจ็บบ่
เสียบปะ
บ่เหลือมิ่งว่ะ
เสียบปะ เสียบปะ
โอ้ยฝุ่นพี่น้องฝุ่น ไปแล้วไปอีกแล้ว
ไม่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 ไปไม่ไปไม่ไปไม่ไป ไม่ไปไม่ไป
ชอบห้ามเพราะอ้วนชอบห้ามมิ่งว่ะ
เร็วมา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  มา มามานี่มา ไม่ไปไม่นี่มามา
อ้าว สิกินน้ำอีกติ หืเอาออกมาเออเอาออกมา อากาศเย็น
เสียงว่ะเสียงมาเสียงครับเอาครับก่อน
บ่เสียงบ่เสียงดักบ่แม่นไหมไทย
ขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้น ขึ้นไป
บ่กล้าขึ้น
เออโยกโยกโยกเฮ้ย
เอาเป็นหยังคือไปมุมนั่นขอบนั่นมามามาโอ้โอ้
เฮ้ย
เออเออ
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
พ่ออย่าไปเก็บก่อนลูกเดี๋ยวเก็บก่อน
เอาขาหลังยก ขาหลังยก
ผมจำที่ยกอยู่เลยยกมาได้ มาจัดการ ขึ้นลุกขึ้นไป
เออ เออ
ขึ้น หนึ่งสองอี
เออ
บอก
โอ้ยเอาไปเก็บเอาไปเมียน
มา
เอาไปเมียนเอาไปเมียน
ตายเขาจึงขับรถไปพูดก่อน
เอาไปเมียนเลยครับ
เดี๋ยวคุณตายนี่อยู่ ไปนี่มา
ไปอาบน้ำให้ดีๆเบิ่งกันน่ะ
นี่มา
กระด้างกระดาวไหม นั่นนั่นนั่น เออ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 
เฮ้ย
เออเออ
ถอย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 
เออ
ถอยก่อนลงเก็บก่อนถอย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 
เวลาให้ขึ้นบ่ขึ้นเนาะ
ถอยถอยถอย
ถอยถอยเลยถอยเลย
ถอยถอยก่อนเลยถอย ถอยก่อน
บ่ให้ไปเนาะ
นี่
รอออกมาก่อน
ไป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  ไปไป
รอออกมาก่อนรอออกมาก่อน
ไป จะซื้อบ่เนี่ย มึง
เครียดเครียดเครียดบ่ให้ไปนำ บักย่างแล้วเฝ้าแล้วเจ้าพูดน่ะพูดน่ะ
ขึ้นขึ้น
เอาถ้าอยากไปก็ขึ้น ถ้าอยากไปนำก็ขึ้น
เอาเก็บก่อนลูกไปเอานี่ นี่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  นี่ยังขึ้นตรงนี้โอ้
มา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 
ถอย ไป
มามาเยอะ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 
ไปนี่
เอาเฝ้าไปเฝ้าไป ไปเลยไปเลยไปเลยแน่แน่ เออ ปุ่นปุ่นปุ่น ไปแล้วเด้อไปแล้วไปแล้ว เร็ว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  โอ้ยเยอะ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 พอเสียมพอเสียม
เสียงน้ำครับ ครับกันแล้วครับก่อน ไปได้
โอ้อยากไปน้ำอยากไปหาพี่ปีน้ำครับ เอาแล้วเอาแล้ว
ไม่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 
<laughs> แหน่ อยากไปหาพี่ปีครับ ไปน้ำนะครับพ่อแซมครับ
นี่
ไปน้ำนะครับ โอ้โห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 
ไปเลย
สิไปตัดหญ้า
ไปเลยลูกไปไป
ไปไม่ได้ไปไม่ได้ รถมันคันน้อย เออเออ เออ พุ่น <laughs>
ไปเลย
บ่ไปดอก เออเออเออ เฮ้ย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  แน่แน่แน่ อุ้ย
มีบ่ มีไฟบ่
กับโอ้โหเนาะ เว้ย ลัดทางหนึ่งกับยังทางหนึ่งเนาะไปอีกแล้วพุ่น พุ่นพุ่นพุ่นไส้แห้งไส้แห้งเจ้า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  เอ้ยจะเอาให้ได้เลยพุ่นไก่พุ่น ฮะ พุ่น อีหยังล่ะเตะอีหยังล่ะ อุ้ย
ขัดจังหวะเขาขัดใจเขาออกมาออกมา แมวแมวลงมา
เออ
ถอยมาถอยมา อย่าเกี้ยวอย่าเกี้ยวถอยมาถอยมาถอยถอยถอย
ถอยถอย
ถอยมา เร็ว ถอยมาเกี้ยวลูกไม่เอาไม่เอา
ถอย
ไปไม่เล่นไม่เล่น
โอ้เฉียดแห้งเฉียดแห้งไปแล้ว เฮ้ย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  กระจกกระจก
บาดโลกเย็น
ถอย ถอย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 เลย เรียบร้อย พุ่นพุ่นไปอีกแล้ว โอ้ย พุ่น
มามามา
เขาบ่ได้เขาบ่ได้มิ่ง
มามา
โอ้ สุดยอด
มาถอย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  ถอย ถอยลูกถอย
หาวคัก ดีดแห้ง
ไม่เอาไม่เอาถอยไปถอยลูกถอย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 
ฝากความป่วนฝากความสนุกสนาน
ไม่ดื้อไม่ดื้อไม่ดื้อ
ฝากความแสบความซ่าคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะคะอย่าลืม1ไลค์1แชร์ให้ด้วยค่ะ
อย่าดื้อ
ถ้าหากว่ามีคำพูดคำจาใดไม่สุภาพไม่เหมาะสมขออภัยด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ